สนับสนุนโดย โออิชิ กรีนที เอส โคลา สวัสดีค่ะ พบกับ ThaiBev Times Weekend กับดิฉันณัฐการโดยชื่นงามค่ะ สถานการณ์ COVID-19 ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่ผ่านมาจนถึงปีนี้ นอกจากส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของผู้บริโภคอย่างเราแล้ว ต้นทางหรือต้นน้ำของภาคการผลิต อย่างเกษตรกรก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชนโดยโครงการพัฒนาชุมชน จึงได้มีการปรับแนวคิดเพื่อส่งเสริมสนับสนุนชุมชนเครือข่าย ด้วยวิธีที่เปลี่ยนไปตามสถานการณ์ โดยเฉพาะด้านช่องทางในการจัดจำหน่ายใหม่ๆแบบวิถี New Normal รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นคุณธานทิพย์สิรินุพงศ์ผู้อำนวยการฝ่ายโครงการพัฒนาชุมชน สำนักกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ จะมาเล่าให้เราฟังถึงรายละเอียดดังกล่าวค่ะ
ในช่วงแรกของการเกิดสถานการณ์โควิดทำให้ทุกอย่างชะงักงัน ไม่มีการท่องเที่ยว ชาวบ้านขายของไม่ได้ ผลผลิตทางการเกษตรส่งออกไม่ได้ ทุกอย่างก็หยุดนิ่ง โครงการชุมชนดีมีรอยยิ้ม เราก็ได้พยายามหาช่องทางนะคะ ที่จะช่วยเหลือชุมชนของเรา ด้วยการระบายสินค้าที่มีในพื้นที่ออกในทุกช่องทางจำหน่าย โดยเฉพาะช่องทางของการสื่อสารภายในของไทยเบฟเอง ที่สื่อสารไปยังเพื่อนพนักงานโดยตรง เราใช้การสื่อสารออนไลน์ผ่านเพจ Facebook ของชุมชนดีมีรอยยิ้มของเรา เพจของสารพัดสรรพสิน รายการทีวี แล้วก็เครือข่ายพันธมิตรของเรา พอเกิดสถานการณ์โควิด เราปรับเปลี่ยนให้เพจ Facebook ของเราเนี่ยกลายเป็นเพจ Facebook ที่รวบรวมสินค้าชุมชนเพื่อมาจำหน่าย ยกตัวอย่างจังหวัดพัทลุง พอถึงในช่วงสถานการณ์โควิด ทุกอย่างหยุดชะงัก สินค้าเขาเหลือ ช่องทางที่เราระบายสินค้าออกไปเนี่ยช่วยเขาได้เยอะมาก ส่งสินค้าไม่ทัน กลายเป็นว่าในปีเมษายนที่ผ่านมาของสถานการณ์โควิดนั้น เขาขายของได้มากกว่าทุกๆปีของเดือนเมษาในช่วงสงกรานต์ นั่นคือการสร้างกำลังใจให้กับชุมชน เดิมชุมชนไม่เคยคิดว่าการขายทางออนไลน์จะช่วยขายสินค้าให้เขาได้ขนาดนี้ แต่สิ่งที่เกิดต่อจากนั้นคือชาวบ้านพยายามฝึกไลฟ์สดขายสินค้าของเขาเอง และก็จัดจำหน่ายสินค้าออนไลน์เอง เท่ากับว่าตอนนี้เขาได้เรียนรู้แล้วว่าประโยชน์จากการขายสินค้าออนไลน์เขาจะทำยังไง สิ่งที่เราได้ทำลงไปมันก่อให้เกิดพลังของการเปลี่ยนแปลงในชุมชน เพราะฉะนั้นเราเลยเห็นเลยว่าพนักงานในกลุ่มของไทยเบฟเนี่ยมีพลังมหาศาลในการที่จะช่วยสนับสนุนสินค้าชุมชน และสามารถที่จะเอื้อประโยชน์ต่อการพัฒนาชุมชนได้เป็นอย่างดีค่ะอย่าลืมช่วยการกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจ Facebook ชุมชนดีมีรอยยิ้มด้วยค่ะ
ช่วงต่อไป สามข่าวเด่นรอบสัปดาห์ค่ะ ศาสตราจารย์นายแพทย์ดอกเตอร์นรินทร์ หิรัญสุทธิกุล รองอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และประธานคณะกรรมการอำนวยการโครงการจัดบริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า แก่ประชาชน ในนามจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โครงการ ซี ยู วี พี รับมอบหน้ากากอนามัยและน้ำดื่มจากคุณกมลนัยชัยเฉนียน ที่ปรึกษากรรมการผู้อำนวยการใหญ่ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ต่อไป Work from Home อย่างไรกายใจแข็งแรงได้ทั้งงานและสุขภาพ เอส ซี ชวนคุยกับหมอและกูรูด้านสุขภาพ ที่จะมาเปลี่ยนไลฟ์สไตล์และวิถี Work from Home ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ให้สมดุลทั้งกายและใจ อารมณ์ อาหารด้านการออกกำลังกายและพักผ่อน ครั้งแรกกับการเสวนาออนไลน์ ถ่ายทอดสดผ่าน Microsoft Teams กับ ห้า กิจกรรมเพื่อสุขภาพ ให้คุณเลือกพร้อมร่วมสนุกลุ้นรับรางวัลมากมาย ตลอดทั้งเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมัครได้แล้ววันนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมฝ่ายบริหารความผาสุกของพนักงาน สำนักทรัพยากรบุคคล โซอาเซียนคอร์โรบินฮูดสั่งเมนูอาหารไทยอาเซียน จากโซอาเซียนผ่านแอปโรบินฮูดวันนี้ลดเพิ่มทันที แปดเปอร์เซ็นต์ ทุกออเดอร์ พร้อมส่งตรงถึงหน้าบ้านทุกวัน ตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ขอแนะนำจานเด็ดประจำร้าน เมี่ยงไก่ย่างน้ำจิ้มแซ่บ นาซีเลอมักข้าวอัญชัน ข้าวหมูกรอบคั่วพริกกระเทียม และเมนูตำรับไทยโบราณที่หาทานได้ยากอีกเพียบ ติดตามโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้ที่ Facebook โซอาเซียนคาเฟ่แอนด์รีสอร์ท และทั้งหมดนี้ก็คือ ThaiBev Times Weekend สรุปข่าวและสถานการณ์รอบสัปดาห์ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ